ไอ้ที่ผมจะลงเลยนะครับ
ได้ไหม
เลยมาไม่เป็นไร
โอเคนะ
อาจารย์จะลงแบบให้สีไม่เสมอ เป็น
เห็นไหม
ก้อนเมฆเป็นอะไร
อันนั้นสีอะไรอุลตรามารีนหรือ
ถ้ามารี
อุลตรามารีนเริ่มแรกสีเหลือง
สีเหลือง
แล้วตามด้วยอุลตรามารีนค่ะ
เนี่ยแต่เห็นว่าอุลตรามารีนเนี่ยผมจะเกลี่ยลงมา
ลงตรงภูเขา
เลยภูเขามานะครับเพราะว่าต้องเผื่อไว้
เห็นไหม
เป็น
เวลาตัด
เออเราคงอยู่นะ
ภูเขาตัดฟ้าก็จะได้ไม่นั่น
ใช่
ไอ้ผันจะได้ถึง
แล้วมันจะเป็น
นี่เราเปลี่ยนเป็นส้มบ้างได้ไหมคะเหลืองอมส้ม
ได้
เอาเลยแล้วแต่จินตนาการ
ได้แล้วแต่ท้องฟ้าเวลาไหน
แล้วแต่ ได้แล้วนะครับ ให้เราไปทำได้เลยนะครับ
เอาแค่นี้ก่อนนะคะ
งั้นก็ถ่ายเป็นช็อตงั้นก็ถ่ายเป็นช็อตสั้นๆเนาะ
เอาแค่นี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็หยุดแล้วก็พอสไว้
อาจารย์ลงให้เสร็จก่อน
หรือตัดเลยก็ได้แล้วก็เดี๋ยวข้างต้นใหม่อีกอันหนึ่งไปเรื่อยๆ
เนี่ยเราก็จะ
พอนะ